มุกมา ตบมุกมากูรอมุกอยู่เนี่ย กำลังทำความสะอาดสิ้นปีนี้ใครอยากที่จะปังนะเว้ยใครอยากที่จะเฮงใครอยากที่จะรับทรัพย์ตั้งแต่สิ้นปีนี้ไปจนถึงปีหน้าทั้งปีดูคลิปนี้ได้เลยจ้ะ ปกติแล้วนะคะออดี้เองเนี่ยเป็นคนที่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะพาเพื่อนๆนะคะมาแต่งบ้านรับทรัพย์รับโชคตั้งแต่สิ้นปีไปถึงถึงต้นปีเดี๋ยวอย่างแรกนะคะที่เราจะมาพูดกันก็คือเรื่องเก็บกวาดค่ะตามหลักฮวงจุ้ยนะหรือว่าหลักง่ายๆที่เราพูดกันอยู่อ่ะเฮ้ย บ้านตรงไหนรกเราก็ต้องเก็บกวาดไงเพราะบ้านเนี่ยที่ไม่สะอาดเนี่ยทำให้ไม่มีพลังนะคะดีๆดึงดูดเข้ามาในบ้านโดยเฉพาะหน้าบ้านตามหลักฮวงจุ้ยเขาบอกว่าเฮ้ยลานหน้าบ้านเนี่ยควรจะโล่งสะอาดแบบนั้นเลยค่ะถ้าหน้าบ้านประตูนะมีการชำรุดก็ซ่อมซะแล้วก็ทำความสะอาดให้สะอาดเลยเพราะประตูคือที่เปิดรับทรัพย์ค่ะอย่างที่สองนะในส่วนของห้องนั่งเล่นห้องนี้มันเป็นห้องอะไรห้อง entertain เพราะฉะนั้นห้องนี้เนี่ยควรที่จะต้องแบบสะอาดนะคะเพื่อต้อนรับคนในบ้านต้อนรับเพื่อนนะคะที่จะมาเที่ยวหาเรามา step ที่สองกันดีกว่าค่ะเราเรียกว่าการซ่อมแซมไปดูเลยค่ะว่าในบ้านของคุณน่ะมีอะไรบ้างที่แบบเราจะต้องซ่อมห้องส้วมโอ้ยขอโทษนะสุขานั่นแหละห้องอาบน้ำห้องอะไรก็ตามถ้ามันมีก๊อกน้ำนะที่มันหยดติ้งติ้งติ้งอย่างเงี้ยไม่ดีไม่ดีคืออะไรเปลืองค่าน้ำไง <laughs> เอาจริงแล้วนะคะตามหลักฮวงจุ้ยที่อ่านมาเฮ้ยเอามาให้อ่านเลยดิเออนี่เรามีข้อมูลด้วยนะคะเพราะว่าอย่างตัวอดี้เองเป็นคนเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยด้วยแต่ว่าก็อยากจะให้ข้อมูลมันแน่นนิดนึงถ้ามีก๊อกน้ำที่รั่วเงินนะคะเข้ามาก็ไหลออกไปถ้าเรานะคะอยากให้เงินอยู่ในกระเป๋าเรานานๆเปลี่ยนก๊อกน้ำซ่อมก๊อกน้ำเลยค่ะไม่กี่ตังค์บ้านไหนก็ตามที่มีมุมมืดๆไฟแสงสว่างแค่แสงสว่างแบบนี้ดูดิ ทำให้เราดูสว่างไหม นั่นแหละ มันคือเรื่องเดียวกันบ้านนะคะมีมุมที่ไม่ใช่มุมอับมีแสงสว่างนะคะมันจะทำให้มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาโอ้โหเรื่องเงินเงินทองทองทั้งนั้นนะเราเก็บเราซ่อมแล้วเราต้องเสริมเติมแต่ง หาของนะคะเอามาแต่งในบ้านเช่น ต้นไม้ ใช่ไหม ต้นนี้เลยจ้ะนี่ใครนะที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วไปดูด้วยต้นนี้ก็เป็นต้นมงคล อะไรนะชื่ออะไรเออแม่แก้วสารพัดนึกดูสิ ชื่อก็บ่งบอกว่าดีดีใครนะคะที่แบบไม่มีต้นไม้อยู่ในบ้านควรจะมีบ้างบ้านเราสะอาดแล้วนะ บ้านเราซ่อมแซมดีแล้วนะ มีต้นไม้ดีๆแล้วเขาเรียกว่าศาสตร์ของฮวงจุ้ยต้องมีกระดิ่งนะกระดิ่งลมเสียงกระดิ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้บ้านคุณอ่ะมันไม่เงียบไม่เหงามีชีวิตชีวาแล้ว ถ้ามีลมพัดมีกระดิ่งเสียงกระดิ่งนั่นคือดีกระดิ่งลมนะจะช่วยลบพลังงานที่มันลบๆอ่ะซื้อมาติดไว้ในบ้านถือว่าดีเลยทีเดียวของที่พี่ใช้อยู่ทุกปีอันเนี้ยบอกเลยลูกแก้วคริสตัลอ่าถ้าใครนะคะแบบว่าเป็นออกจะมูมูหน่อยเหมือนพี่นะ เชื่อมาก บอกเลยลูกแก้วคริสตัลเป็นยังไงก็คือเป็นลูกแก้วกลมๆจะเล็กใหญ่ ลูกแก้วลูกแก้วมีไหมเอ้ยมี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 อยู่ในออฟฟิศพี่เออไป เดี๋ยวไปดูกัน เข้ามาดู สายมูสายฮวงจุ้ยนี่นะคะลูกแก้วคริสตัลบ้านไหนนะคะที่มีมุมอับแล้วอยากจะแก้ไขแบบง่ายๆใช้ลูกแก้วคริสตัลเนี่ยมันจะช่วยกระจายพลังงานที่ดีให้ไหลเวียนเข้ามา ในบ้านเราอย่างอันนี้เราก็มีเห็นไหมคะโอ้แอบมูนิดนึงนะอันนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำของเราก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคอนเทนต์ที่ออดี้ทำออดี้เนี่ยมีช่องทางในการทำคอนเทนต์หลายช่องทางมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี หรือว่าเว็บไซต์นะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะสนใจที่จะสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือว่าที่ต้องการที่จะปรึกษาเรื่องเฟอร์นิเจอร์นะง่ายมากๆง่ายนิดเดียวเลยนะคะทักมาหาออดี้และทีมงานได้เลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่มีของเยอะแล้วก็อยากจะโละของเก่าเพื่อจัดระเบียบบ้านใหม่วันนี้ก็อยากจะแนะนำนะคะมูลนิธิที่เพื่อนๆสามารถที่จะเอาของที่เราไม่ใช้นะคะไปกระจายต่อให้กับคนอื่นนะคะได้เอาไปใช้ต่อนะคะก็ได้แก่มูลนิธิกระจกเงาค่ะร้านปันกันโดยมูลนิธิยุวพุทธมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะแล้วก็มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยเรานะคะรับความเฮงความปังตั้งแต่ท้ายปีสิ้นปีเลยนะด้วยการจัดบ้านเก็บบ้านซ่อมบ้าน แล้วก็ได้ทำทานให้สิ่งของที่เราไม่ได้ใช้แล้วให้กับคนอื่นอีก
หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคลิปที่ออดี้ทำนะใครนะที่รักออดี้อยากจะฟังออดี้ต่อกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ออดี้ด้วยค่ะ